สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการส่ง KYC แบบใหม่ที่ว่า ทางเรานะคะได้เปลี่ยนให้ผู้เล่นไทยส่งผ่านทางหน้าเว็บไซต์แทนที่ว่าจะส่งผ่านอีเมลแบบเมื่อก่อนนะคะก็ วิธีการนะคะก็คือให้เราคลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะแล้วก็กดไปที่ตรงบัญชีของฉันนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นตรงแถบเมนูตรงด้านซ้ายก็คือจะเป็นสถานะ KYC นะคะเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ในหน้าตรงนี้นะคะก็คือว่าสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องทำก็คือที่ทุกคนจะต้องทำ เอกสารในการยืนยันตัวตนช่องแรกก็จะเป็น บัตรประชาชนหนังสือเดินทางใบขับขี่หนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตอะค่ะแล้วก็อัป โหลดลงไปได้เลยก็คือแบบdocument ก็คือใส่หน้าตรงนี้ด้านหน้าด้านหลังนะคะใส่ไปได้เลยแล้วก็ช่องต่อไปก็คือเป็นการยืนยันที่อยู่ <coughs> ที่เรายืนยันที่อยู่ก็คือในหน้าที่อยู่ของเราอะค่ะที่เราใส่ไว้ตรง ตอนสมัครครั้งแรกอะค่ะ ตรงนั้นถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าที่อยู่ของตัวเองยังไม่ครบหรือว่าขาดแบบ รหัสไปรษณีย์ขาดซอยขาดถนนอะไรพวกนี้ค่ะรบกวนใส่ให้ครบด้วยนะคะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่า เวลาที่ผู้เล่นเคลมหรือว่าแลกสินค้าทางหน้าร้านค้าค่ะสินค้าที่ผู้เล่นเคลมไปอะค่ะมันจะไปไม่ถึงนะมันก็จะแบบจะค้างอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมันจะเสียเวลาทั้งสองฝ่ายในการ โทรหาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ช่วงนี้ก็โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยได้รับกันใช่ไหมก็เลยแบบว่าอยากจะให้แบบผู้เล่น รบกวนช่วยดูตรงที่อยู่ด้วยนะคะว่ามันชัดเจนมันถูกต้องมันละเอียดยิบยับแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากด้วยนะคะส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการชำระเงินก็คือว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นไม่มี Book Bank หรือว่าสมุดธนาคารก็แค่ เข้าไปในแอปพลิเคชันของธนาคารที่ผู้เล่นมีค่ะที่แบบอย่างเช่นแบบธนาคารหนึ่งใช่ไหมเราเข้าไปดูแล้วก็ข้างหน้าธนาคารนะคะมันจะมีรายละเอียดพวก เลขบัญชีแล้วก็ชื่อค่ะพยายามที่จะทำหรือว่าแบบเปิด ฟีเจอร์ที่ว่ามันสามารถเห็น เลขที่บัญชีแล้วก็เห็นชื่อของผู้เล่นได้ให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะแค่นั้นพอเลขที่บัญชีก็เห็นให้ครบด้วยนะคะ Document ก็คือจะใส่แบบทั้งสองไฟล์เลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่พยายามให้อัปโหลดไปทั้งสองไฟล์นะคะเดี๋ยวเผื่อมันไม่ได้ส่วนหน้า ถ้าเป็น Book Bank ไม่มีปัญหาค่ะก็แค่ถ่ายรูปไปแล้วก็อัปโหลดไป2ไฟล์เลย พอเราอัปโหลดเสร็จใช่ไหมคะ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะ ต้องทำต่อไปก็คือรอ ในนี้นะคะ ระบบมันเขียนไว้ว่าไม่เกิน 14 วันทำการ ก็คือว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่นับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่ามีเอกสารอะไรที่ทาง KYC เขาต้องการเพิ่มอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อผู้เล่นผ่านทางอีเมล เลย แล้วก็ผู้เล่นก็สามารถอัปโหลดส่งได้ จากทางนั้นได้เหมือนกัน ส่วนช่องทางอื่นนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ อย่างแบบช่องทางพวกคริปโตหรือว่าเป็นคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้ก็คือว่าเราต้องเอาเลขอ้างอิงของเราอะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ชื่อของเราให้มันตรงกัน ส่วนช่องทางคาสิโนนะคะ ก็คือเหมือนกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าให้ผู้เล่นนะคะเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ของตัวเองในหน้าเว็บไซต์นั้นๆที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็ ให้ screenshot หรือว่า capture ตรงที่ว่ามันเป็น ชื่อ ID เกมในเว็บนั้น แล้วก็ชื่อนามสกุลของเราอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันตรงกัน เพื่อที่ว่า ทางเราอะค่ะจะได้ไป confirm กับทางเว็บไซต์นั้นๆอีกทีหนึ่งว่ามี ผู้เล่นชื่อนี่นี่นี่นะ ID นี้ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าถูกต้องมันก็จะทำให้เราแบบ ผ่าน KYC ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนรูป อยาก ส่วนรูปข้อนี้ค่ะ อาจจะเป็นแบบว่า ถือหน้าบัตรตัวเองด้วยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความมั่นใจว่ามันเป็นหน้าบัตร มันเป็นบัตรแล้วก็เป็นหน้าเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็น หน้าบัตรประชาชนหนึ่งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ทีนี้รูปที่2ตรงนี้ค่ะ ก็คืออาจจะเป็นแบบว่าถือบัตรประชาชนอยู่ที่แบบที่แก้มที่คางอะไรก็ได้ ให้มันเห็นด้วยนะคะ ว่าให้มันเห็นแบบให้มันพอเห็นว่ารายละเอียดของบัตรมันเป็นยังไง รายละเอียดพาสปอร์ตมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่า ทาง KYC เขาจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่า มันมีการปลอมแปลงเอกสารเยอะใช่ไหม เราก็เลยจะต้องทำ สิ่งนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้ผู้เล่นยืนยัน KYC แล้วก็ ทำไมถึงจะต้องทำ เพราะว่า เราจะต้องดูว่าผู้เล่นอายุ ถึง 18 ปีแล้วหรือยัง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบ เกมฟรีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เมื่อเรา อยากที่จะให้ผู้เล่นยืนยันตัวเองก่อนว่าผู้เล่น มีวุฒิภาวะมากพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ สามารถที่จะทำได้เล่นได้ปกติเลย ยังไงก็ลองดูนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ส่งแล้วอย่าลืมนะคะว่า รอแล้วก็เช็คอีเมลเป็นประจำด้วยว่าเอ้ยเขาส่งอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว ก็คือว่าใช้งานได้ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อใช้งานได้แล้ว หากผู้เล่นมีเงินรางวัลที่รออยู่ใช่ไหมคะ ก็สามารถรอได้ตามรอบเลย ก็จะเป็น ทุกวันพุธพฤหัสที่เขาเซตมาตรฐานไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเร็วสุดก็คือวันอังคารแค่นั้นค่ะ ก็คือไม่เกิน 10 วันทำการเหมือนกันก็ 2 สัปดาห์เช่นกัน ยังไงลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอื่นสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเข้าไปที่ LINE แอดได้นะ @socialtournament ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ ผู้เล่นมักจะลืมนะคะ ที่ว่าไม่ได้ใส่ลงไปแล้วก็รอแบบทำ KYC นานมากเลย ก็คือช่องทางการรับเงินตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ มีส่งให้ส่งทางบัญชีธนาคารนะคะ ก็อย่าลืมใส่ชื่อเป็นชื่อของเราภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีนะคะ แล้วก็ ธนาคารตอนนี้ธนาคารมีให้เลือกก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ ธนาคารธกส.ธนาคาร กรุงศรี ธนาคารออมสิน กสิกรกรุงไทย ไทยพาณิชย์ แล้วก็ TTB อะค่ะ สำหรับ สาขาธนาคารก็ใส่เป็นสาขาภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกรายละเอียด หลังจากนั้นเมื่อทำการกดเรียบร้อยแล้วเงี้ยค่ะ ห้ามเข้ามาแก้ไขข้อมูลเด็ดขาดไม่อย่างนั้นนะคะ การส่ง KYC จะทำการ ช้ากว่าเดิมอีกแน่นอนเลยค่ะ หรือสำหรับใครที่ว่ามี ช่องทางอื่นนะคะ ที่ว่าเป็น คาสิโนก็สามารถแก้ไขรายละเอียดตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ ทั้ง2อย่างเลยนะคะ ก็คือจะเป็น 2แบรนด์นี้ แล้วก็ User Casino User ที่เราใช้ในเว็บของแต่ละเว็บอะค่ะ มีเว็บไหนใส่เว็บนั้น มี2เว็บใส่2เว็บได้เลยค่ะ หรือว่าเลือกเอาเว็บไหนเว็บหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ทีนี้ยอดเงินตรงนี้เป็นยอดเงินที่กำหนดนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ 10 สำหรับยอดเงินตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้ โอนไปที่คาสิโนทั้งหมดนะคะ ก็สามารถใส่ไปที่สูงๆได้ ก็ หน้านี้จะเป็นคิดเป็นยูโรนะคะ 1 ยูโรตอนนี้ก็30 กว่าบาท 36 37 บาท สามารถเช็คได้ที่ทางหน้า Google ได้เลยนะคะ เป็นยอดเงินคร่าวๆ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่อยากใช้ ในคาสิโนแล้วไม่อยากให้โอนเงินไปแล้ว เราก็สามารถใส่แค่ 1 ยูโรก็ได้ค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นอ่ะเขาจะโอนผ่านเข้าบัญชีให้ หน้านี้อย่าลืมใส่เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ KYC จะนาน อีกแน่นอนค่ะ